คุณมีนก็มีนะคะเนี่ยคุณมีนอ่ะ ถูกไหม เขาคุยอะไรกัน อ๋อแฟนบอยเนี่ยเหรอ feel แฟนบอยมีผูกขาด้วยโอเคดีงามลูก
มีแฟนคลับของใครที่เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อไหมฮะ
นั่นน่ะสิ
อะไรนะ ฮะ
อะไรนะจ๊ะ อะไรนะ
จ๊อบทัชพล
พี่เราลืมใครรู้ไหม
ใครฮะ
ดูยังมีฟุกอยู่จ้ะ
ไหนอะ
แม่มีบอยมาก่อนคือตรงนู้นจ้านู้นคุณฟุก
ฟุกมากัน5 คนเองเหรอ
เยอะ
อ๋ออยู่ด้วย
เยอะอยู่และไกลพ้นมากเห็นชัดไหมจ๊ะนั่นน่ะ เห็นชัดอยู่เนาะทุกคนบอกไหมบอกมือโอเค
น้องฟุกนี่ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดของสีแดง การวางตำแหน่งฮะการจัดตัวเราถามน้องฟุกว่าน้องฟุกเล่นแบ็คได้ไหมถนัดไหมเขาบอกไม่ถนัดครับงั้นขยับมาเล่นปีก
อ่ะ เออ
ได้ไหมไม่ถนัดครับงั้นมาเล่นกองหน้าถนัดไหมไม่ถนัดน้องฟุกเคยเล่นฟุตบอลตำแหน่งไหนบ้างไม่เคยครับ
โอเค เออน่าจะถนัด ฮะ น่ารักมากๆเลย
ครับผม
ไม่ต่างจากดิฉันในวันนี้เลยนะคะที่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะ แต่มาด้วยใจ นะฟุตบอลดูเป็นไม่เป็นไม่รู้อะแต่มาด้วยใจ
ครับผม
เออ
เดี๋ยว
ค่ะ
แจ็คกี้
อะไรจ๋า
มาด้วยใจหรือมาเพื่อใคร
มาด้วยใจล้วนๆเลย
โอเคตอนนี้สแตทในสนามนะครับเป็นการแปรโบนะครับเท้าสู่เท้าแม่แต่สีน้ำเงินรู้สึกว่าเสียงนี้จะดังมากนะ
ใช่
ฉันต้องดูว่าใคร ผมว่าใครเล่นฟุตบอล
จะไม่ดังได้ยังไงคะเนี่ยดูสิแฟนคลับน้องกราฟก็มาครึ่งของกรุงเทพแล้วเนี่ย
อ๋อ
ครึ่งหนึ่งของกรุงเทพ
แฟนคลับน้องกลับแต่อย่าเพิ่งกลับนะครับ
ไหนดูพี่อันนี้เราต้องดูอะไรนะเนี่ยดูแบบความคล่องตัวของเขาเหรอ
ครับผม ใช่ครับนี่คือเบสิกพื้นฐานนะแปรบอลให้ตรงนะครับจับบอลให้นิ่งนะฮะนี่ ดูฮะแปรบอลตรงตรงตรงไหนอะตรงอ๋อตรงตรงอยู่ตรงตรงตรง
นี่ไงนี่ไงเขาเตะแล้วอ๋อ
มาสู่บอยปกรณ์
เออ
ตะวันหมอยา
เออ
เก่งชัชวาล นี่ฮะ โอ้โห นี่แค่โดนบอลเฉยๆนะเนี่ย ไปไหนอ่ะอ๋อสีแดง
พี่อะดูแต่สีน้ำเงินน่ะ
สีแดงเหมือนมีแรงดึงดูด
เออดูสีแดงบ้างสิ
นี่น้องมีนนะฮะมาที่จอห์นบาโว น้องเบิร์ด และ เต้ยพงศกรอเล็กเมเดล เบอร์8นี่สมิธนะฮะ ติดยังไงฮะ โอเคนะตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมนะอบอุ่นร่างกายพร้อมแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าสู่ ในอุโมงค์ไหมฮะ โอเค
โอเค
วอร์มไปได้ฮะอีก2 นาที
วอล์กไปก่อนอีก2 นาทีค่ะ
คนทางบ้านบอกว่ายังชมไม่จุใจขอให้วอร์มอีก2นาทีฮะ
ใช่
คุณผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ขอท่าวอร์มท่าเด็ดๆหน่อยได้ไหม
เออ มีใครพอจะฉีกขาได้ไหมคะ ฮะ
เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้เกรซโชว์ท่าเด็ดๆให้ยายดูหน่อยลูก
อ๋อ ไปคอมเมนต์เนาะไปคอมเมนต์ เออ วอร์มไปก่อนนะคะอีก2นาทีวอร์มไปก่อนนะคะ
นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นการส่งบอลระยะยาวนะเป็นการเปิดบอลให้กับเพื่อนนะครับเกมบริทอนเปิดมาลูกนี้อเล็กเดล
โอ้ โอ้โหมาแล้วค่ะ
จับบอลไว้ได้นะฮะเป็นส่วนสำคัญนะในการเล่นเกมลุกหรือเกมโต้กลับนี่น้องฟุกนะดูน้องฟุกไม่เคยเล่นฟุตบอลดูครับการเตะของเขา
โอ้โหสุดยอดไปเลยน้องโม
นี่ฮะ
นี่คือแข็งแรง my god น่าประทับจิตน่าประทับใจ
ครับผม เขาไม่เป็นฟุตบอล
ค่ะ
แต่เขาเป็นเทควันโด
โอ
เพราะฉะนั้นใครจะขึ้นโหม่งกับเขาก็ระวังด้วย
้ ระวังให้ดี
โอเคครับ ตอนนี้สีน้ำเงินนี่เริ่มวางแผนเกมการเล่นแล้ว
ดูเป็นการนัดแนะนะคะดูเป็นการนัดแนะ
นะ วางแผนการเล่นว่าเล่นกันให้เต็มที่ยืนให้เต็มระยะ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าไม่มีตัวเปลี่ยน
อยากเป็นอะไรไป
อันนี้เป็นรายการฟุตบอล11 คนจริงๆไม่มีตัวสำรองฮะไม่มีฮะ
ค่ะ คือไม่มีตัวสำรอง ค่ะ
นะฮะ คือถ้ามีตัวสำรองเนี่ยมันจะไม่ใช่ฟุตบอล11 คน
อ๋อค่ะ
มันจะมีมาก
ดังนั้นอย่าเป็นอะไรไปนะคะ
ครับผม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแจ็คกี้น่าจะต้องเป็นคนเตะเอง
ครับ
นะคะรวมถึงผู้บริหารด้านบนนะคะใคร้
ต องถามนะฮะว่าสีน้ำเงินเนี่ยเขากลัวแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ทำไมคะ
เตรียมผู้รักษาประตูมา3 คนนะครับ
โอ้ค่ะพี่บอยทำอะไรจ๊ะพี่บอยทำอะไรจ๊ะ
เอาเสื้ออ๋อเอาเสื้อให้แฟนคลับ นะฮะเอาละฮะตอนนี้ภาพถ่ายมุมสูงนะฮะเดี๋ยวปรบมือด้วยนะฮะ
ด้วย
นี่ฮะ
บอกไม้บอกมือได้เลย
ใช้เครื่องบินถ่ายเลยนะฮะ
ค่ะบอกไม้บอกมือได้เลยนะคะ
นี่ เดี๋ยวเราดูภาพถ่ายมุมสูงได้เลย นะฮะกับตันถ่ายเองนะฮะ
นี่สวิงโค้งด้วยนะคะ
เอาละฮะและช็อตเด็ดข้างล่างครับดูลีลา
โอ้โห
ของสีแดง
โอ้ยดีมาก
โอเคขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าสู่มานั่งสำรองเลยครับ เชิญฮะ นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับสีน้ำเงิน เชิญเลยฮะ ที่ซุ้มมานั่งสำรองเลยนะครับ ซึ่ง ในการแข่งขันเนี่ยกติกาเหมือนไทยลีกนะฮะเหมือนพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้ผู้ตัดสินนะครับก็ตรวจดูว่าเส้นครบไหมนะฮะแล้วก็ตะข่ายต่างๆเนี่ยสมบูรณ์ได้มาตรฐานไหมนะฮะซึ่งสนามบุญญจินดาแห่งนี้นะครับก็เป็นสนามได้มาตรฐานไทยลีกนะฮะแล้ววันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับ สามพักของเรา
สามพันซาแมทค่ะ
ได้มาใช้สนามนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้จริงๆเจ้าของทีมเนี่ยไปเยือนประจวบด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม ก็เปิดพื้นที่ให้กับเรา3 Plus
อ๋อ
นะฮะได้มาเตะฟุตบอล
ค่ะ ค่ะ ไม่มานะคะพี่เขาไม่มาในซุ้มค่ะ
ใครฮะ
เขาไม่มากันแล้ว
นักกีฬาบอกว่าถ้าไปในสนามแล้วออกยากฮะ
ค่ะ
บอกว่าถ้ากรรมการพร้อมเป่าแซกโซโฟนได้เลยนะฮะ
ไม่ยอมเข้า ยากเหมือนกันนะ ยังไม่จบคอร์สนะคะ
ครับผม เพราะนักกีฬาบอกว่ามี11ตัวพอดีถ้าเดินเข้าเดินออกควรจะหมดแรงก่อนฮะ ขออยู่ในสนามเลย
ค่ะ ค่ะแต่เดี๋ยวพี่คิงได้ข่าวว่า
ผมพากฮะวันนี้ผมพาก
อ๋อ
เป็นนักพากย์ที่ปากกล้า
โอเคพี่ช่วยหนูด้วยนะ
นะฮะ ได้ครับ
โอเคค่ะ เอาละค่ะเริ่มการฉีกขาแล้วนะคะคุณป๊อกกี้
ทักษะการ
ฉีกขา
แจ็คกี้ทักษะการพากย์ง่ายๆ
ยังไงดีพี่
พูดประมาณ2 คำ
อืม
แม่
แม่อ๋อ
แค่นี้ฮะ
โอเค
จำชื่อเกรท วรินทรได้หมด ยิงนะแม่
แม่ อ๋อ
แค่นี้พอ
อ๋อโอเคนะ
ครับผม ดูการเอี้ยวตัวของน้องกราฟวะน้องกราฟ
ตอนนี้นะคะทีมสีแดงได้ทำการนัดแนะกันแล้วนะคะ
เอาละจะประชุมทีมนะฮะว่า วางแผนการเล่นอย่างไร
ค่ะ
นะฮะ
อุ๊ยเขาระบบ
30 นาทีนะครับ ฮะ
3 นาที
อีก3 นาทีอ๋อเตะ3 นาทีครับผมสัญญาณผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อีก3 นาทีนะ
ให้นัดแนะกันได้ พี่หนูอยากถามหน่อยเวลาเขาทำกันอย่างเงี้ยเขาคุยอะไรกันเนี่ยเขาคุยอะไรกัน
เขาก็จะคุยกันว่า เล่นกันไปอย่าด่ากันนะไม่เครียดไม่เครียดฟุตบอลแบบว่าฟุตบอล
อ๋อ ว้ายแต่แล้วมีการลุกล้ำค่ะมีการลุกล้ำ
อ่ะ คุณแล้วก็หลอกไว้ผมก็ตกใจนึกว่าบอลมาข้างหลัง
อะไรยังไงดีคะให้เข้าซุ้มเลยไหมคะลำเลียงเข้าซุ้มเลยไหมคะ
อะไรนะฮะ อ๋อ
อ๋อ
เราสองคนขึ้นข้างบนได้เลยฮะ
อ๋อโอเคค่ะ ระหว่างนี้เรียนเชิญนักกีฬาเข้าซุ้มได้นะคะ
ครับผม ผู้เล่น11 คนแรกนะฮะลงสนามเลยตัวสำรองอยู่ที่ซุ้มมานั่งนะฮะ
ค่ะ
อ๋อไม่มีตัวสำรองอยู่ครบทั้ง11 คนเลยครับในสนามนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นด้านนี้เลยครับ ครับผม พอมาตรงนี้เราไมค์เยอะมากฮะเราจะใช้ไมค์ไหนดีฮะ
นั่นน่ะสิตั้ง4 ตัวนะทำไงดีอะ
สีน้ำเงินนะฮะ ที่ซุ้มมานั่งสำรอง ครับผม เราใช้ไมค์ไหนฮะ
อุ๊ยอ้าวมาเลยค่ะไม่มา
โอเคฮะเสียงมาแล้วนะตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมนะเดี๋ยวจะยืนเข้าแถวเพื่อทำการสัมผัสมือกันนะครับ
ค่ะ นำค่ะนะคะวันนี้
โอ้สีน้ำเงินนี่บูมไปแล้วนะฮะ
ดูแข็งแรง
กองจับภาพไปที่บอยไปก่อนนะ และนี่นะฮะสีแดง สีแดงก็จะเน้นเป็นตัว เยาวชนนะฮะ เกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะฮะ
ตื่นเต้ นะคะคุณเซ
คุณแจ็คกี้เคยชมฟุตบอลบ่อยไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ค่ะ
นะ
หนูจะทำตามที่พี่พูดค่ะนี่ค่ะเขาจับมือสามัคคีชุมนุมค่ะ
โอเค นี่จับมือกันแล้วเกรทวรินทร์นะสัมผัส
ค่ะ
ทีมสีน้ำเงินนะฮะก็บอกว่าเบาๆนะเบาๆลูก50-50ไม่ต้องยั้ง
ใช่ อ๋อ
เอ้ยยั้งไว้สักนิดนึง
ยังไว้หน่อยเนาะเพราะอย่าลืมนะคะย้ำกันอีกสักทีนะคะว่าตัวสำรองไม่มีนะคะดังนั้น
ครับผม ใครไม่ไหวนะฮะใครไม่ไหวให้เดินโตโตเตเตในสนามไปนะฮะ และมีกำลังค่อยวิ่งใหม่นะฮะ
ค่ะ
กติกาของเราซึ่งบรรจุในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับฟุตบอล11
เลิศ
คนเป๊ะ
เลิศ เลิศมากนะคะ หนังต้องใส่หัวไหล่พอดี
เอาละเดี๋ยวเราจะดูนะว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ คู่หน้าของสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของเกรทวรินทร์และก็ เต้ยพงศกรนะครับ ในแดนกลางน่าจะเป็นกิตดนัย แล้วปีกซ้ายน่าจะเป็นอเล็กเรนเดลนะฮะ ปีกขวานี่ เดี๋ยวต้องดูหมายเลขนะว่าปีกขวานี่ใครนะครับ มีนพีรวิทย์นะครับ
นะคะ
โอ้โห ที่อยู่ข้างหลังนั้นนี่กองเชียร์ของมีน
ใช่ค่ะ
ผมนึกว่าสุวินทวงศ์
เป็นบอยค่ะเป็นบอย
โอเค แผงหลังครับของสีแดงคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเป็นจอห์นบราโว แล้วก็